จากกรณีเพจ Facebook อยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part หก
ค่ะ
โพสต์ภาพในโรงพักสภ.น้ำพองจังหวัดขอนแก่น
ค่ะ
พร้อมภาพผู้ก่อเหตุถูกเจ้าที่ตำรวจจับกุมพร้อมข้อความระบุว่าความปลอดภัยของคุณครูหาได้จากที่ไหน
อ่า อ่า
ในเมื่อบ้านพักครูบางพื้นที่คือจุดอันตราย
ค่ะ
และไม่มีความปลอดภัยเลย
อ่า
ผู้ใหญ่ในกระทรวงเคยคิดที่จะแก้ปัญหาอะไรหรือไม่อย่างไรโดยเรื่องราวดังกล่าวเกิดขึ้นคือวันที่เก้าที่ผ่านมานี่แหละมีคนร้ายบุกเข้ามาทำร้ายครูผู้ช่วยเป็นผู้สาวไหมเพื่อหวังจะจุอาหวังจะข่มขืน
ค่ะ อ่า ค่ะ
ภายในโรงเรียนแห่งหนึ่งแต่โชคดีที่วิ่งหนีออกจากโรงเรียนมาได้
อืม
และได้มาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
ค่ะ
หลังเกิดเหตุการณ์นี้เจ้าของโพสต์ก็มีคำถามมากมายคือเรามีความปลอดภัยของผู้เรียนแล้วความปลอดภัยของคุณครูหรือไม่อย่างไรถ้ามันมีมันอยู่ที่ใด
อ่า อ่า
เลิกมองว่าครูต้องเสียสละครูสบายแต่ว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นยิ่งเป็นครูในชนบทแล้วครูก็คืออาชีพอาชีพหนึ่งโรงเรียนขนาดเล็กให้ครูเป็นได้ทุกอย่างเคยได้ฟังเพลงบ่เป็นทั้งภารโรง
อ่า จ้ะ
เป็นทั้งผอ.เป็นทั้งผู้สอน
อ่า
คือครูเป็นได้ทุกอย่าง แต่ลึกๆครูเป็นไม่ได้ทุกอย่าง
ค่ะ
เพราะว่าครูคนเดียวจะทำได้หลายอย่างเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
นี่คือครูสมัยใหม่เขาคิดอย่างนี้
อ่า
เขาก็เลยอยากว่าอยากให้ยกระดับให้มันมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน
ค่ะ
คืนครูในห้องเรียนความหมายใหญ่คู่เห็นหลายอย่างโพด
จ้ะ